สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จันทร์หลอน นอนไม่หลับ รายการที่จะนำเรื่องลี้ลับ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งที่น่าสนใจ มาเล่าต่อกันฟัง ซึ่งที่มาของแต่ละเรื่องที่นำมาเล่านั้น จะอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปค่ะ รายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอให้สนุกสนานไปกับรายการของเราค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า บ้านเช่าทรงไทยขอบคุณค่ะ หญิงสาววัยสี่สิบ กล่าวขอบคุณคนขับสามล้อเครื่อง ก่อนจะจูงมือลูกๆทั้งสองของเธอ เดินเข้าไปในตรอกแคบๆ สำหรับเธอแล้ว การออกหาบ้านเช่าเพื่อพักอาศัยในระหว่างมาปฏิบัติราชการนั้น เป็นเรื่องธรรมดาสามัญเหลือเกินด้วยเธอทำเช่นนี้มาตั้งแต่เริ่มชีวิตข้าราชการแล้ว แต่กับเด็กชายหญิงผู้เป็นลูกทั้งสองของเธอ นี่คงเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ ทั้งการย้ายที่อยู่และการมาใช้ชีวิตกับแม่ หลังจากเธอฝากให้ครอบครัวฝั่งสามี ดูแลเด็กทั้งสองตั้งแต่แบเบาะเนื่องจากภาระหน้าที่การงานที่ต้องทำอยู่คนละจังหวัด จึงทำให้เธอไม่สามารถดูแลเด็กทั้งสองได้อย่างเต็มที่ แววตาของเด็กทั้งสองฉายความอยากรู้อยากเห็น และเปี่ยมไปด้วยความหวังต่อสิ่งใหม่ๆ ตามที่เด็กวัยนี้ควรเป็นเธอเองก็หวังว่าการพาเด็กทั้งสองมาใช้ชีวิตด้วยกัน จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แม่ลูก เพื่อชดเชยช่วงเวลาที่หายไปเช่นเดียวกัน เดินมาไม่นานนัก ทั้งสามก็พบบ้านตรงตามลักษณะที่ได้รับข้อมูลจากคนขับสามล้อเครื่อง เอ่อ ขอโทษนะคะ จะรบกวนสอบถามเรื่องบ้านเช่านะคะ เธอเอ่ยออกไปในตัวบ้านที่เปิดประตูทิ้งไว้ แต่มืดทึบจนมองไม่เห็นด้านใน แม้จะเป็นช่วงสายของวัน สักครู่เดียว ชายชราผิวคล้ำแดด นุ่งกางเกงสามส่วนสีกรมท่า มีผ้าขาวม้าคาดเอวต่างเข็มขัด ก็เดินออกมาจากส่วนในของบ้าน และเดินนำสามแม่ลูกไปยังบ้านที่เปิดให้เช่า บ้านหลังนั้นเป็นเรือนไทยชั้นเดียว ปลูกล้ำลงไปในแม่น้ำ เป็นเรือนไม้แบบชาวบ้าน ท่าทางดูมีอายุ แต่มีการทาสี ลงน้ำมัน เคลือบผิวไม้ใหม่จนเงางาม หน้าบ้านมีศาลาหลังเล็กไว้นั่งเล่น และบันไดท่าน้ำ ทอดลงไปในแม่น้ำตามอย่างบ้านริมน้ำที่เห็นกันทั่วไป เด็กชายหญิงทั้งสองตื่นเต้นมาก พากันไปดูปลาเล็กปลาน้อยบริเวณศาลาริมน้ำกันใหญ่ จากนั้นชายชราก็พาขึ้นไปดูด้านบนบ้าน เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย ขออนุญาตเทียบแผนภูมิบ้านกับหน้าปัดนาฬิกา โดยให้มองตรงจากบริเวณกลางบ้านไปทางหลังบ้านเป็นทิศ สิบสองนาฬิกา ดังนี้ บริเวณประตูเข้าตัวบ้านอยู่ที่ทิศ ห้านาฬิกา ที่ สิบสองนาฬิกาและ หนึ่งนาฬิกา มีประตูไม้ขัดแบบโบราณอยู่ เป็นห้องแยกสองห้อง ทิศ สามนาฬิกา เป็นห้องเล็กๆ มีชุดรับแขกทำจากไม้ตั้งอยู่ในนั้น บานหน้าต่างแบบโบราณเปิดอ้ารับลมอยู่ มีลูกกรงเหล็กดัดติดไว้ด้านนอก ทิศ เก้านาฬิกา เป็นสุขาและห้องอาบน้ำ บริเวณที่เหลือเป็นโถงกว้าง เชื่อมทุกห้องเข้าด้วยกัน ทางที่จะไปยังห้องด้านในทั้งสองห้อง และห้องน้ำ ถูกยกพื้นสูงขึ้น ทั้งหมดอยู่ภายใต้หลังคาสูง แบบสถาปัตยกรรมเรือนไทย ภายในบ้านหลังนั้นได้รับการดูแลอย่างดี เพียงปัดกวาดเช็ดถูเล็กน้อย ก็สามารถอยู่อาศัยได้ทันที แม้จะยังมีข้าวของเครื่องใช้ของชายชราเจ้าของบ้านเก็บไว้ก็ตาม ด้วยราคาค่าเช่าที่สมเหตุสมผล และระยะทางที่ไม่ไกลจากตลาดใจกลางเมืองนัก กอบกับความประทับใจในเรือนไทยหลังนี้ ทำให้เธอตัดสินใจทำสัญญาเช่าบ้านไม่ยากนัก หลังจากนั้น สามคนแม่ลูกก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน โดยเริ่มจากบริเวณโถงกลาง ห้องน้ำ และห้องว่างทางทิศหนึ่งนาฬิกา ซึ่งตั้งใจจะใช้เป็นห้องนอน เนื่องจากเป็นห้องหัวมุมบ้าน มีหน้าต่างสองด้าน อากาศถ่ายเทได้ดี ส่วนห้องที่เหลือตั้งใจกันว่าจะทำความสะอาดต่อในช่วงสุดสัปดาห์ รู้ตัวกันอีกทีก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้ว ทั้งหมดจึงทำธุระส่วนตัว และเข้านอนในบ้านหลังใหม่อย่างมีความสุข ความเหนื่อยล้าและลมโกรกริมฝั่งน้ำ ทำให้ทั้งสามหลับสนิทในเวลาไม่นาน กลางดึกคืนนั้น บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงคลื่นน้ำซัดเข้าฝั่งอยู่ใต้ตัวบ้าน กับเสียงเรือยนต์ดังอยู่ไกลๆ แว่วมาเป็นพักๆ เธอไม่รู้เลยว่าเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว ตอนที่รู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียง เหมือนมีใครเดินขึ้นบันไดหน้าบ้านมาท่ามกลางความมืดมิดและความเงียบสงัดนั้น เธอมั่นใจว่าไม่ได้ฝัน และมันไม่ใช่เสียงไม้ลั่นแน่นอน เพราะมันดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงลงเท้าก่อน ตามมาด้วยเสียงลูกบันไดลั่นทีละขั้น ทีละขั้น เหมือนเสียงที่เธอเดินขึ้นบันไดวันนี้ไม่มีผิด สักพัก เสียงนั้นก็หยุดลง แต่มีเสียงใหม่เข้ามาแทนที่ คราวนี้ เสียงเหมือนมีใครมาขยับไม้ขัดดานตรงประตูหน้าบ้าน บานพับประตูส่งเสียงช้าๆ เป็นสัญญาณว่า บานประตูที่ติดอยู่กับมันถูกเปิดออกแล้ว หลังจากเสียงประตูเงียบลง เสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แม้ไม่ต้องออกไปดู ก็พอคะเนได้ว่า ต้นเสียงอยู่บริเวณโถงกลางบ้าน ใกล้ๆกับประตูหน้าบ้านนั่นเอง คงเป็นคุณตาเข้ามาเอาอะไรสักอย่างละมั้ง เธอคิดในใจ แต่ถึงจะเป็นเจ้าของบ้าน ก็ไม่ควรเข้ามาในเวลาดึกดื่นแบบนี้ พรุ่งนี้คงต้องหาแม่กุญแจมาเปลี่ยนซะละ คิดได้เช่นนั้น เธอก็หลับต่อไปจนเช้า วันแรกของการรายงานตัวเข้ารับตำแหน่งใหม่ ผ่านไปด้วยดี หลังซื้ออาหารเย็นสำหรับตัวเธอและลูกๆแล้ว เธอก็ไม่ลืมที่จะซื้อกุญแจชุดใหม่ก่อนกลับเข้าบ้าน เย็นวันนั้น ทั้งสามคนรับประทานอาหารเย็นกันที่ศาลาริมน้ำ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำและลมยามเย็น ช่วยชูรสให้อาหารอร่อยขึ้นกว่าปกติมากทีเดียว หลังช่วยกันเก็บกวาดแล้ว ทั้งสามก็กลับเข้าตัวบ้าน และทำกิจวัตรประจำวันเหมือนที่เคยทำมา แต่คืนนี้ หลังเปลี่ยนกุญแจบ้านชุดใหม่แล้ว หญิงสาวยังเดินตรวจสอบกลอนหน้าต่างและประตูทุกบาน จนแน่ใจว่า ไม่มีทางที่คนภายนอกจะเข้ามาได้แน่ คืนนี้เธอจะได้พักผ่อนอย่างเต็มตาสักที อย่างน้อย นั่นก็เป็นสิ่งที่เธอหวังไว้ ดึกสงัด เสียงคลื่นสาดซัดเข้าฝั่ง ริงรีดเรไรร้องระงมเซ็งแซ่ ผสานเสียงกับกบเขียด เป็นสัญญาณบอกว่า ฝนใกล้จะตกในอีกไม่ช้านี้ ในห้องที่มืดสนิท เธอบอกไม่ได้ว่าเป็นเวลาใด แต่เธอรู้สึกตัวตื่นทั้งที่ยังหลับตาอีกครั้ง และเหมือนคืนก่อน มีเสียงบางสิ่งสอดแทรกเสียงตามครรลองธรรมชาติจากภายนอกบ้านอีกครั้ง เสียงลงน้ำหนักเท้าตามด้วยเสียงไม้กระดานเป็นจังหวะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นดูชัดและใกล้เข้ามามากขึ้น ราวกับต้นกำเนิดเสียงเคลื่อนจากแถวหน้าประตูบ้านเข้ามาที่บริเวณโถงกลางบ้านแล้ว เสียงฝีเท้านั้นหยุดไปชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะกลับมาดังขึ้นใหม่ คราวนี้เสียงนั้นดังขึ้นเหมือนเข้ามาใกล้ห้องนอนบ้าง แผ่วลงเหมือนเดินห่างออกไปบ้าง ราวกับว่าเจ้าต้นกำเนิดเสียงนั้นกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้าน เพื่อหาใครหรืออะไรบางอย่าง แม้อยากจะข่มตาหลับเพียงใด เธอก็ไม่สามารถทำได้อีกแล้ว เพราะเธอมั่นใจมากว่า ได้ตรวจตราดูให้ประตูและหน้าต่างทุกบานปิดสนิท และลงสลักกลอนอย่างดีแล้ว รวมถึงไม่พบช่องทางอื่นใด ที่น่าจะใช้เข้าออกตัวบ้านได้ด้วย แล้วจะมีคนเข้ามาในบ้านได้ยังไง หรือที่ร้ายยิ่งกว่าคือ เจ้าของเสียงเท้านั้นอาจไม่ใช่คน ถ้าเป็นคน อย่างน้อยประตูห้องนอนที่มีไม้ขัดดานจากด้านในไว้ ก็ยังเป็นแนวป้องกันสุดท้ายให้ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คนขึ้นมาจริงๆล่ะ ความรู้สึกกลัว ระคนความกังวล ผุดขึ้นและเริ่มแผ่ไปทั่วร่างของเธอ ระหว่างนั้น เธอได้แต่นอนนิ่ง ฟังเสียงฝีเท้าสลับกับไม้กระดานลั่น นานเท่าใดไม่ทราบได้ จนห้วงความคิดของเธอดับวูบไปเธอรู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ไกลๆ เมื่อลืมตาขึ้น แสงเงินแสงทองก็เริ่มส่องให้มองเห็นบ้านใกล้เคียงผ่านหน้าต่างแล้ว อย่างแรกที่เธอทำหลังลุกจากที่นอนก็คือ ตรวจสอบบานประตูและหน้าต่างรอบบ้านอีกครั้ง หน้าต่างทุกบานยังปิดสนิท ประตูยังถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือบุกรุกเข้ามาแต่อย่างใด แม้ไม่อยากยอมรับ แต่เธอต้องเชื่อแล้วว่า ผู้บุกรุกปริศนาของทั้งสองคืนที่ผ่านมานั้น ไม่ใช่คนแน่แล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้น เธอควรจะทำยังไงดี หาคนมีวิชามากำราบ หาคนเก่งจริงก็ยากและสิ้นเปลืองเงินทองเกินไป หาบ้านเช่าใหม่ ก็คงลำบากหน่อย แต่คงง่ายกว่าทางเลือกแรก ถ้าวันนี้เธอรีบไปสอบถามเพื่อนร่วมงาน คงพอจะมีอะไรคืบหน้าบ้าง แล้วการเดินทางไปทำงานล่ะ การไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนล่ะ ค่าเช่าแต่ละเดือนอีกล่ะ เธอจมอยู่กับความคิดในหัวตัวเอง จนเด็กๆมาเรียก จึงรู้สึกตัว และเริ่มทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ บ่ายวันนั้น เธอขอลากลับก่อนเวลา เพื่อกลับมาแจ้งข่าวดีให้เด็กๆทราบ และแจ้งการขอยกเลิกสัญญาเช่าบ้าน ด้วยเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งในสำนักงานแจ้งว่า รู้จักบ้านว่างให้เช่าหลังหนึ่งพอดี ถึงแม้จะอยู่อีกฟากของตัวเมือง แต่ค่าเช่าและระยะเวลาในการเดินทาง ก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก ช่วงพักกลางวัน เธอจึงเดินทางไปดูตัวบ้านเช่าตามที่ได้ข้อมูลมา ซึ่งก็นับว่าสภาพยังพออาศัยได้สมกับราคาเช่า เป็นโชคดีอีกอย่างหนึ่ง ที่ครอบครัวของเธอเพิ่งมาอยู่ที่เรือนไทยนี้ได้ไม่นาน ข้าวของต่างๆจึงยังอยู่ในหีบห่อเป็นส่วนมาก บ่ายวันนั้น เธอจึงสามารถพาเด็กๆไปทำความสะอาดบ้านเช่า และย้ายของส่วนใหญ่ไปไว้ที่บ้านเช่าหลังใหม่ได้เลย เหลือเพียงเสื้อผ้า เครื่องนอน และของใช้เล็กน้อย ที่จะย้ายไปพร้อมเจ้าของของมันในวันพรุ่งนี้เท่านั้น เธอและลูกๆอาบน้ำและเข้านอน เปี่ยมไปด้วยความหวังว่าจะพบบ้านที่พักอาศัยได้อย่างสบายใจสักที เด็กๆหลับไปอย่างรวดเร็ว เพราะความเหนื่อยล้าจากการทำความสะอาดและขนย้ายของ ส่วนเธอยังคงนั่งสวดมนต์อยู่บนฟูกที่นอน ทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่เพราะเสียงฝีเท้าลึกลับนั่น ทำให้เธอหวั่นใจไม่น้อย เวลาไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ก็ต้องพึ่งคุณพระนี่แหละ เธอนึกขำตัวเองว่า ถ้าไม่มีเรื่องนี้ เธอคงไม่มีทางลุกขึ้นมาสวดมนต์เป็นแน่ หลังสวดบทสุดท้ายจบ เธอก็ทิ้งตัวลงบนฟูกที่นอน และปล่อยให้ความเหนื่อยล้า พาเธอหลับไป คืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วละมั้ง เธอรู้สึกตัวตื่นอีกครั้งช่วงกลางดึก บรรยากาศเหมือนเดิม เสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงกบเขียดร้องแทรก กับเสียงริ่งรีดเรไร เสียงเครื่องยนต์เรือจากที่ไหนสักแห่งไกลออกไป เธอหวนนึกถึงเหตุการณ์ในสองคืนที่ผ่านมา ความรู้สึกหวาดหวั่นเกิดขึ้นในใจ เธอพยายามห้ามความคิดไม่ให้คิดถึงมันอีก และข่มตาเพื่อกลับไปหลับอีกครั้งโดยเร็วที่สุด ก็คงเป็นเช่นนั้น ถ้าหูเจ้ากรรมไม่ไปได้ยินเสียงอะไรสักอย่างก่อน เสียงฝีเท้าที่ก้าวอย่างช้าๆเป็นจังหวะ ตามมาด้วยเสียงไม้กระดานลั่นที่เธอหวาดกลัวกลับมาอีกครั้ง เธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ แต่ต้นกำเนิดเสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามาที่หน้าห้องนอนของครอบครัวเธอ ค่อยๆใกล้เข้ามา แช่มช้าแต่มั่นคง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ทีละก้าว ทีละก้าว ถึงจะมั่นใจว่าเธอลงกลอนประตูห้องนอนไว้แล้ว แต่กับอาคันตุกะลึกลับที่อาจไม่มีกายหยาบผู้นี้ เธอไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อย ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรหรือไม่ เธอเริ่มสวดมนต์ทุกบทที่พอจะนึกออก ในใจก็นึกถึงทุกสิ่งที่เธอเคารพ พระรัตนตรัย พระเถระผู้ใหญ่ที่พอรู้จักชื่อ พ่อ แม่ ทว่าเสียงฝีเท้านั้นยังคงเดินตามทางเดินอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีท่าทีชะลอหรือลังเลใดๆ เธอไม่อยากนึกคิดจินตนาการถึงรูปร่างหน้าตาของเจ้าของเสียงเดินนั้นเลย หากเขาหรือเธอก้าวผ่านประตูห้องนอนเข้ามาจริงๆ เสียงนั้นมาถึงประตูห้องนอนของพวกเธอแล้ว แม้อากาศจะเย็น ทั้งจากลมแม่น้ำและพัดลมในห้อง แต่ทั่วร่างของเธอกลับเปียกไปด้วยเหงื่อ บางหยดผุดขึ้นกลางหน้าผาก และไหลลงมาตามใบหน้า กระนั้นเธอก็ยังรู้สึกหวาดกลัว จนไม่กล้าแม้แต่จะขยับมือมาเช็ดมันออก เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงที่หน้าประตูอยู่อย่างนั้นไปซะเฉยๆ โดยไม่มีอะไรบอกล่วงหน้า เหมือนที่มันเริ่ม เธอสูดหายใจลึกๆ พยายามประคองสติตัวเอง แล้วลองมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแรกของวันเริ่มสาดส่องให้เห็นบริเวณนอกบ้านแล้ว เธอรอดจากฝันร้ายครั้งนี้แล้ว ระหว่างกำลังขนย้ายของชุดสุดท้ายออกจากบ้านทรงไทยหลังนั้น เธอก็เกิดนึกสงสัยบางอย่างขึ้นมา ในห้องข้างๆห้องนอน ห้องที่ครอบครัวของเธอยังไม่ได้เปิดเข้าไปนั้น มีอะไรอยู่กันแน่ ด้วยเพราะวุ่นวายอยู่กับการปรับตัวกับตำแหน่งงานใหม่ และการหาบ้านเช่าหลังใหม่ ทำให้เธอลืมนึกถึงห้องนี้ไปสนิทใจ ไหนๆก็จะไม่ได้พักอยู่ที่นี่ต่อแล้ว ลองเปิดดูสักหน่อยคงไม่เป็นไร เธอคิดเช่นนั้น บานประตูเป็นประตูไม้ทรงโบราณหนาหนักแบบเดียวกับประตูของห้องที่ครอบครัวเธอใช้พักผ่อนกันตลอดทั้งสามคืนในบ้านหลังนี้ เธอจับบานจับของประตูข้างหนึ่ง ก่อนจะดึงเข้าหาตัว มันฝืดเล็กน้อย ดูเหมือนจะไม่มีใครเปิดมันมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว สิ่งแรกที่ออกมาต้อนรับเธอจากในห้องคือ กลิ่นเหม็นอับ เป็นปกติของห้องที่ไม่ได้เปิดมานาน ในห้องค่อนข้างมืดทึบด้วยหน้าต่างทั้งหมดถูกปิดไว้ พอสายตาเธอเริ่มปรับให้เข้ากับความมืดสลัวของห้องได้ แสงแดดที่ลอดมาจากหลังคาสูงโปร่ง ตามแบบสถาปัตยกรรมของเรือนไทย ก็เผยให้เห็นสิ่งที่ทำให้เธอทั้งประหลาดใจ และหวาดหวั่นพรั่นพรึงไปในเวลาเดียวกัน สองฟากของห้อง ล้วนแล้วแต่เป็นชุดไทยโบราณ แบบที่มักจะเห็นนางรำใส่เวลาทำการแสดง แขวนไว้แน่นขนาด จากฝาด้านหนึ่งไปถึงอีกด้าน หากเธอดูไม่ผิด เหมือนจะมีเครื่องประดับและชฎาสีทอง ทั้งเก่าคร่ำคร่าและใหม่ วางปะปนกันอยู่ด้วย ที่ร้ายที่สุดคือบริเวณใจกลางห้องนั้น มีโต๊ะหมู่บูชาตั้งอยู่ บนโต๊ะนั้น มีทั้งหัวโขนฤาษีท่าทางเป็นของเก่าเก็บ ตั้งอยู่บนโต๊ะที่สูงที่สุด ลดหลั่นลงมา มีทั้งหัวโขนรูปยักษ์ รูปพระ รูปนาง และเทวรูปที่เธอไม่รู้จัก กระถางธูปเก่ามีทั้งฝุ่นและขี้ธูปปกคลุม ภายในมีก้านธูปสีแดงมากมายปักอยู่ พวงมาลัยดอกไม้แห้ง ที่แขวนตามหัวโขนเทวรูปต่างๆ และถาดโฟมใส่หมากพลู ที่เต็มไปด้วยเชื้อราสีดำ ยิ่งขับให้บรรยากาศดูน่าขนลุกขึ้น อย่างที่เธอก็อธิบายไม่ถูก หลังจากยืนตะลึงงันไปครู่หนึ่ง เธอก็ดึงสติกลับมา และปิดประตูไม้บานนั้นลงอย่างรวดเร็วแต่เบามือ แม้ยังไม่ชัดเจนในหลายจุด แต่เธอก็พอมีคำตอบในใจแล้วว่า เจ้าของเสียงเดินยามวิกาลนั้นน่าจะเป็นใคร ครู่หนึ่ง เธอนึกอยากจะไปถามชายชราเจ้าของบ้านเช่าเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในห้องนั้น แต่คิดอีกที เธอคิดว่า ไม่ถามอาจจะเป็นการดีกว่า เรื่องบางเรื่อง เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ รายการจันทร์หลอน นอนไม่หลับ จะมีทุกวันจันทร์ในสองรูปแบบ คือการ live stream ในเวลาสามทุ่ม หรือลงคลิปในเวลาสี่ทุ่ม หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ สามารถกดติดตามช่อง YouTube HOKU Ch และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเนื้อหาต่างๆของช่องได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวลี้ลับความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้รับการบอกเล่าต่อมาอีกที สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป เพื่อให้โฮคุได้นำมาเล่าต่อแบบนี้ในโอกาสต่อไปได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผีใบ้หวยรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ